อันหนึ่งนะพี่ปองจากที่เราฟังการให้สัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ทักษิณไม่พูดเลยคือทักษิณไม่โต้ในข้อเท็จจริง
ค่ะ
เช่นนักข่าวถามที่บอกว่าที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปเยี่ยมท่านแล้วพบว่าท่านไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย
สบายดีอืม
แทนที่ทักษิณจะโต้ข้อเท็จจริงคือบอกไม่จริงหนึ่งไม่จริงคือไม่ได้ไปเยี่ยมสองนะ
อืม อืม
มันไปจริงแต่ผมก็นอนป่วยพังงาบพังงาบอยู่ไม่พูด กลับไปยอกย้อนว่าหนูลีสบายดีไหมนะ
เออ
สองเมื่อกี้นักข่าวถามเรื่องคุณชาญชัยเอาใบเสร็จไปให้ศาลนะ
ค่ะ
แทนที่จะโต้ถ้าจะโต้ในข้อเท็จจริงก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใบเสร็จปลอม นะ
อืม
ผมมีรายละเอียดค่ารักษานู่นนี่นั่นค่าเอ็กซเรย์มีหมด
ค่ะ
ไม่พูด ไป หลบไปเรื่องว่าชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหาย
อ่า
ไม่เอาข้อคือไม่กล้าเอาข้อเท็จจริงมาหักล้างก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลาไอ้ประเด็นต่างๆที่เขาพูดก็พูดกันมาเนี่ย มันจริงไงจริงเลยตัวเองเลยไม่กล้าไปพูดต่อความยาวสาวความยืดกับเขา
อืม อืมคือแกจะเลือกจุดอ่อนของแต่ละคนชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะศาลบอกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ศาลก็รับฟังนะ
อ่า อ่า
คุณทักษิณนี่ก็ด้อยค่าทุกคนหมดเลยในกรณีแต่ไม่ได้ตอบเลยว่าตัวเองป่วยพูดสิว่าป่วยหนักพูดสิว่าป่วยจริงพูดสิว่ามีการทำการแพทย์เวชอะไรบ้างคือถ้าเป็นเรานะพี่กองท่านผู้ชมทั้งหลายนะถ้าเป็นเราเนี่ยบริสุทธิ์และความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเราก็บอกว่าสิว่าวันนั้นเรากลับมาเราป่วยและไม่สบายจริงๆคืนนั้นเราออกไปจากโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่สบายหนักมากผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นผมเข้า
อืม
ER ผมนอน ICU กี่วันกี่วันผมเป็นโรคอะไรบ้างโชว์เลยนี่ CT สแกนโชว์เลยนี่
อ่า
MRI โชว์เลยว่านี่คือ เอกสารการรักษาของผมตลอด 180 วันช่วงนี้ผมต้องทำการผ่าตัดช่วงนี้ผมพักฟื้นช่วงนี้ผมต้องทำศัลยกรรมพวกนี้ผม MRI ช่วงนี้ผมต้องทำคีโมช่วงนี้ผมกำลังใกล้ตายพังงาบพังงาบเพราะต้องปั๊มหัวใจผมมากี่ครั้งกี่ครั้งกี่หนจนกระทั่งวันที่180ผมหายแล้วอะ
อืม ยา
181ผมก็เลยออกมา
ยาเข็มสุดท้ายพอดี
ป่าจริงว่าวิเศษอ่ะ
หายเลยเออนะ
เมื่อวานนี้หมอตุลเรียกว่าอะไร costume
อ่า
ไอ้พวกนี้ costume
มันเป็น prop ประกอบเฉยๆ
คุณหมอยังเห็นยังรู้เลยคนอื่นพูดไม่เท่ากับคุณหมอพูดคุณหมอบอกไอ้พวกนี้
อ่า อ่า
costume อ่ะพี่ปอง
อืม
แล้วคุณทักษิณบอกว่าแล้วคนบอกว่านักข่าวถามว่าส่วนที่มีการปรากฏภาพถ่ายหน้าจอโทรศัพท์ในแอปพลิเคชันก่อนนัดพวกคุณทักษิณล่ะ เพราะว่าเขาจะต้องนัดผ่านเลขาใช่ไหมแล้วก็มีแชทกัน
อืมอืม
คุณทักษิณบอกว่าไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก
อืม
เมื่อถามแต่ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเคยไปเยี่ยมถึง2 ครั้งแล้วคุยกันหลายเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างไปถามเขาสิไปถามเขาเองอย่ามาถามผม ถ้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อ้างให้ไปถามท่าน
อื
ก็ไม่ยาก
เห็นไหม
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
คือถ้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้ไปเนี่ยทักษิณตั้งยันแล้วมาที่ไหนล่ะผมไม่เห็นหัวเลยไม่เห็นเลย
โอ้มันด่าตายห่าแล้ว
นี่ออมแอมออมแอมไปถามเขาเองก็แสดงว่ายอมรับหนึ่งยอมรับว่าไปจริง นะคุยกันจริงแต่ว่าไม่ได้บอก
แล้วถ้าไปจริงคุยจริงก็ไม่วิกฤตไง
อ่า
แพทยสภาที่มีมติคือไม่วิกฤตไง เพราะฉะนั้นหมออีกคนนึงเนี่ยพอเรื่องใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยที่ถูกพัก
อืม
คนหนึ่ง6คนหนึ่ง3ใช่ไหมเขาก็มันจะขึ้นไปอยู่ดิกันยายนเนี่ยจะขึ้น
อืมจะขยับแล้วอ่า
โดนเนี่ยเรื่องนี้เข้าไปปัง แล้วกันยายนเนี่ยคนนี้ก็จะต้องขยับก็ปังทีนี้คำถามคือ มันก็มีการพูดกันว่าจริงจริงหรือเปล่าก็ตอบกันนะคะ เขาทำแบบเดียวสูตรเดียวกันเลยค่ะสูตรเดียวกันเลยพี่ก้องก็คือว่า สูตรนี้ค่ะคุณเพียวพันธ์จะต้องขึ้นเป็นผบ.ตร.ใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณพลตำรวจเอกอะไรนะ
วิเชียรพจน์โพสี
ก็จะต้องไปเป็นสมช.
สมช
เพราะฉะนั้นคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็ต้องมา
อ่า ก็ต้องแปลประจำ
ประจำไปลอยๆอยู่ในสำนักนายกใช่ไหมคะ
อ่าลอยๆไปตบยุงอ่าอ่า
ดูสำนักพระพุทธหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแต่คนที่เป็นสมช.อ่ะ
อ่า
ข้าราชการระดับสูงนะคุณเขาต้องมีฝีไม้ลายมือนะเขาเป็นสมช.
อ่าสภาความมั่นคงแห่งชาตินะไม่ใช่เล่นๆนะ
อ่ะ แห่งชาตินะ เขาถูกย้ายอย่างไม่เป็นธรรมยิ่งลักษณ์ไม่ได้ถูกปฏิวัติรัฐประหารแล้วตกจากเก้าอี้นะ
อืม
ยิ่งลักษณ์ถูกศาลสั่งว่าผิด
อืม
ในการโยกย้ายที่ไร้คุณธรรม สูตรนี้เลย สูตรนี้เลยค่ะใช้สูตรเดียวกันนั้นเองเพราะมันก็ไม่ใช่คนฉลาดไอ้นักหนาคนดีคนฉลาดเขาก็จะไม่ทำกับประเทศตัวเองอย่างนี้หรอกสูตรเดียวกันนี้เลยพี่ก้องเมื่อวานหลังไมค์หมอตุลเล่าให้ฟังเขาเตรียมการเอาไว้แล้ว
อืม อืม
ก่อนที่เขาจะบินมาเมืองไทยก็คือว่าเตรียมว่าเดี๋ยวเขามาเมืองไทยนะไอ้คนนี้จากการนี้เขานะอันนี้นี้เขานะไอ้นี่จะไปเป็นไอ้นี่ไอ้นี่จะไปเป็นไอ้นี่ไอ้นี่ไปเป็นไอ้นี่สูตรเดียวกันเลยเหมือนกับที่มีคนในกระบวนการยุติธรรมช่วยเหลือเขาที่ตอนนั้นใช้วิธีว่าอย่าตัดสินคนด้วยนิติศาสตร์เสมอไป
อืม
ลองใช้รัฐศาสตร์ตัดสินดูไหมคือถ้าเบี่ยงประเด็นแบบนั้นทะเลถลายถลอกขนาดนั้น ยังฝืนจะเป็นนายกได้เพราะว่าอย่าเอานิติศาสตร์เลยอย่าใช้กฎหมายเลยลองคิดถึงรัฐศาสตร์สิฉันเก่งนะฉันมาปกครองนะ
อืม
ถ้าคิดกันแบบนี้นี่มันกลายเป็นกัดกระดุมผิดแล้วมันผิดยาวมาถึงบัดนี้ไง ถูกไหม แล้วเขาก็ทำแบบนั้นคนที่ช่วยเขาวันนั้นลูกเต้าอยู่กระทรวงไหน ดันขึ้นกระทรวงนั้น
ได้ทำงานดีๆเติบโต
ลูกคนไหนอยู่บริษัทเอกชนไหนย้ายไปอยู่บนนั้นเติบโตลูกคนนี้จะไปเรียนโทเรียนเอกเอาไปเลย
อืม อ่า มีลูกตุลาการคนหนึ่งที่ไปทำงานบริษัทน้ำมันใหญ่ๆอ่าตอนนู้นสมัยยุคแรกเลยอ่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอยู่กระทรวงใหญ่แห่งหนึ่ง โพสต์เลยขึ้นเลย ขึ้นหม้อเลยเขาเอาต้นทุนของประเทศไทยเอาไป ให้เป็นของขวัญกับผู้คนที่ช่วยเหลือเขาให้รอดคุกรอดตารางรอดกฎหมาย